บ๊อบ ที่รักเขาแค่ฝึกสุนัขเฉยๆไม่มีอะไรหรอกไปกินข้าวต่อเถอะ
<laughs> ไอ้ทีมนี่มึงกลัวเมียเกินไปปะวะ โอ้โหย
พี่ดีมพี่ดีม พี่สวัสดีพี่ <laughs> ผมว่าจะขอยืมเงินพี่สักห้าหมื่นหน่อยอ่ะ พอดี จะไปจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถเลยพี่แล้วเงินผมไม่พออ่ะนะพี่ช่วยผมหน่อยนะคนเคยเคยนะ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 
โอ้โหยไอ้ดีมันกลัวเมียขนาดนี้มันจะมีเงินเก็บที่ไหน <laughs> นี่กูถามจริงเหรอเดือนหนึ่งเนี่ยเมียมึงให้เก็บเท่าไหร่วะ
เออ สองพันห้า
สองพันห้าโอ้ยมันจะไปพอเก็บที่ไหนวะ ดูกูนี่เก็บทุกบาททุกสตางค์ให้เมียเลย
เฮ้ยพี่โอโซนจริงไหมเนี่ย
เออสิวะ
โหพี่ไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะ <laughs> งั้นผมยืมพี่ดีกว่า
เฮ้ยไอ้แพท เดือนก่อนมายืมกูไปแสนยังไม่คืนเลยนะ
โถพี่ชาย โอ้โห เราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะพี่นะช่วยน้องหน่อยนะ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 
เออเออเออ
เมียดุมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอแต่ถ้าเมียไม่มายุ่งชีวิตคงจะเละเทะมาก
อะ
อ่าเข้าแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
กลับมาแล้วครับ
ที่รักกลับมาเหรอ เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยอ่ะไม่ค่อยเหนื่อยหรอก เอ้ยจำแพทริกได้ปะที่มันไปกู้เงินมาซื้อปอร์เช่อ่ะตอนนี้มันไม่มีปัญญาผ่อนต่อละ พี่ว่านะถ้าเราจะซื้อรถอ่ะเราซื้อที่ถูกๆดีกว่าเนาะพี่อ่ะดูไว้แล้วนี่ เอ้ยว่าไงเพื่อน
เฮ้ยดีมวันศุกร์อยากจุกว่ะออกมากินเหล้าด้วยกันหน่อยดิเนี่ยพี่บอสซื้อเหล้ามาเต็มเลย
โอ้ยที่รักโอ้ยโอ้ยโอ้ยที่รักโอ้ยเจ็บโอ้ยที่รักพี่ขอโทษไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้วโอ้ย
เอ้า เฮ้ยอยู่กับเมียเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ะไปแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย เขาไม่ได้ห้ามที่รักไปกินเหล้าซะหน่อยถ้าที่รักอยากไปเนี่ยที่รักก็ไปกินสิทำแบบนี้เพื่อจะมองเขาแบบไหนฮะ
โอ้ยที่รักไอ้พวกนี้มันกินเหล้ามันเก่งจะตายแล้วพี่ก็ไม่อยากไปด้วยและอีกอย่างนะสมมติว่าพี่ไปแล้วเมากลับมาหนูก็ต้องดูแลอีกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันพอดี
อืม มันก็จริงอ่ะ
อยู่กับที่รักอ่ะ ดีกว่าอีกเนาะ ฮัลโหล ว่าไงบอส
เกิดเรื่องแล้วว่ะเมื่อคืนเลิกวงแล้วกลับบ้านใช่ปะเมียไอ้ตีโทรมาบอกว่าไอ้ตีนอนแล้วมันไม่ยอมตื่นอ่ะตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู เว้ย
เฮ้ย แล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆนะเว้ยเมื่อวานคนที่นั่งกินในวงต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลยว่ะมึงโคตรโชคดีเลยที่ไม่มา
คนที่กลัวเมียจะไม่กล้าออกไปปาร์ตี้กินเหล้าข้างนอก แบบนี้ก็ลดปัญหาได้อีกเยอะ
ไปพี่ดีมขึ้นรถเลยพี่เดี๋ยววันนี้พาไปที่ชอบที่ชอบรับรองว่าโดนทีเดียวเนี่ยเหมือนได้ไปอยู่ที่โพไซดอนเลยขึ้นรถเลยพี่เบาะหลังไป
เออแพทพี่ขอไปนั่งหน้าได้ไหมข้างหน้าว่างใช่ไหม
อะไรของพี่วะเนี่ย เมียไม่ค่อยให้ออกจากบ้านนะดิพอเจอสาวสวยนั่งข้างหน่อยไม่กล้านั่งเลยนะ
เออดิถ้าเมียพี่รู้นะ
เออดูหน้าก็รู้ว่ากลัวเมียจัดเลยไปเถอะไป หนึ่งสองสามอ้าหมดแก้วเลยหมดแก้วเลย น้อง ไปเอ็นพี่ชายพี่หน่อยดี นี่พี่ดีมเดี๋ยววันเนี้ยเรากินกันยาวๆเลยโอเคปะ โอ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกนะเมียพี่เขาไม่รู้หรอก
มาค่ะพี่ชนแก้วหน่อย
นี่น้องดื่มกับพี่ชายพี่หน่อยนะพอดีเขาเพิ่งมาครั้งแรกอาจจะได้ไม่เก่ง เออพี่ดีมเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่จ่ายไปก่อนนะ
เฮ้ยแพท
เอาหน้าพี่เดี๋ยวผมกลับไปชาร์จแบตแล้วโอนให้พี่เลยไม่ต้องห่วงหรอก
กลับบ้านได้แล้ว
เอ้ย ที่รัก
สภาพกลัวเมียเกิน อุ้ย น่ากลัวจริงด้วยขอโทษครับ
ที่รัก พอได้แล้วไม่ต้องแสดงแล้ว
เฮ้
ออกมาจากร้านตั้งนานแล้วอ่ะ
ก็ที่รักส่งข้อความมาหาเขานี่นะเขาก็ต้องมาช่วยแสดงให้มันเนียนๆหน่อยสิคะ
โชคดีนะที่ที่รักมาทันเวลาพอดีอ่ะไม่งั้นผมโดนไอ้แพทริกหลอกใช้แล้ว เอาจริงๆนะการบอกว่ากลัวเมียเนี่ยสามารถเอาไปอ้างได้ทุกอย่างเลยใช้ได้กับทุกสถานการณ์โคตรเจ๋งอะครับ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาบังคับที่รักนะมันก็เหมือนการทำลายการแต่งงานของเรานั่นแหละ
ใช่ใครที่ทำให้เราเลิกกันอะนะถือเป็นบาปมันยิ่งใหญ่
เออที่รัก นี่เราจะเดินกลับจริงเหรอเนี่ย
เออว่ะ ก็เนี่ยผมบอกคุณแล้วไงว่าอยากซื้อรถอะแต่ว่าเงินผมเอาไปซื้อทองให้คุณหมดแล้วอะ
ทองเนี่ยยังไงอนาคตมันก็ได้กำไรอยู่แล้วมีแต่ราคาขึ้นกับขึ้น ไอ้ส่วนเรื่องรถเนี่ยนะเขาว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยซื้อก็ได้
รับทราบครับเชื่อเมียจะได้เจริญเจริญ <laughs> ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า
กินอะไรดี
ไอ้ดีมไอ้ดีม ที่กูนัดมึงมาวันนี้เนี่ย เข้าเรื่องเลยนะ ช่วงนี้มึงเจอแพทริกไหมวะ
ไม่เจอเลยพี่ครั้งล่าสุดก็ที่ไปคาราโอเกะด้วยกันเนี่ยครับแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่อมันเลย
โถ่เว้ยมันยืมเงินกูไปแสนห้ายังไม่คืนเลยเนี่ย เนี่ยทักไปก็ไม่ตอบอะไรวะทำไมกูซวยอย่างนี้เนี่ย
ไข่มุก วันนี้แกได้โบนัสแกไม่เลี้ยงพวกเราหน่อยเหรอ
เออจริง เรายังไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลยนะไข่มุก
เออ ไม่ได้แล้วอะแก คือว่าสามีฉันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าฉันไปกินข้าวแล้วมีผู้ชายไปด้วยใช่ปะเขาจะทำลายข้าวของแล้วก็โวยวายใหญ่โตเลยอะคือฉันกลัวสามีฉันมากอะแต่เนี่ยเนี่ยเขามาแล้วอะจะไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะปกติเวลาอยู่กับเพื่อนหนูก็พูดแบบนี้เหมือนกันเหรอเนี่ยฮะ
ก็เขาไม่อยากไปกับพวกนั้นนี่นา สังคมที่ดีคือใช้ชีวิตให้เหมือนปิดประตูเพื่อรักษาความปลอดภัย เราไม่จำเป็นต้องให้คนนอกเนี่ยมารับรู้เรื่องของครอบครัวเราทุกเรื่องบ้างก็ได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น เพราะไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไง
อืมมันก็จริงแหละแต่ว่าเพื่อนหนูจะมองพี่ยังไงเนี่ย
เอ้า ก็ถือว่าเจ้ากันไง
ไอตัวแสบ รับทราบครับคุณภรรยา
ลูกแม่ ถ้าหนูโตมาเนี่ย แม่ขอให้หนูเป็นเด็กดี แล้วก็ขอให้ชีวิตหนูมีความสุขนะลูก
โอ๊ย ก็เพราะว่าแกมาแต่ห่วงเล่นอย่างนี้ไงผลการเรียนแกถึงได้เป็นแบบนี้
แม่หนูสอบได้ที่หนึ่ง
ก็แค่ที่หนึ่งของห้องไม่ใช่ที่หนึ่งของชั้นปี ไม่เห็นมีอะไรน่าอวดแกจะดีใจทำไม แล้วนี่เอามาจากไหน
หนูเก็บเงินซื้อเอง
เงินของแกก็คือเงินที่ฉันให้แก สงสัยที่ผ่านมาฉันจะใจดีกับแกจนเกินไปแล้ว แม่ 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 ที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไงไม่ตั้งใจเรียนแกยังแอบอ่านหนังสือการ์ตูนอีก
แม่แต่ว่าอันนี้มันห้องของหนูนะแม่จะมาติดกล้องวงจรปิดดูหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนี้มันไม่ได้อะ
ฉันไม่สนใจหรอกฉันถามหน่อยสิถ้าเกิดฉันไม่เข้มงวดกับแกเนี่ยแกจะมีอนาคตที่ดีไหมที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าแกทั้งนั้นแหละ ตื่นตั้งนานแล้วทำไมไม่รู้จักลุกจากที่นอน รู้ไหมว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ และการเอาเวลาที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยมาอ่านหนังสือแม่ว่าได้ตั้งหลายบทละ แม่พูดด้วยทำไมไม่พูด ยังโกรธแม่อยู่เหรอ ระดา แม่ว่าช่วงนี้การจัดสรรเวลาของลูกนี่มันแย่มากเลยนะ โอเค แม่รู้ว่าแม่ผิด แต่สิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกทั้งนั้น มา กินสาลี่ที่แม่ปอกให้สิ แม่ซื้อมาต้องโลละแปดสิบเลยนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
แม่ก็กินด้วยสิคะ
แม่จะกินได้ยังไง แม่ก็ต้องเก็บของดีๆไว้ให้ลูกกินสิ เอาเป็นว่าถ้าแกเรียนจบเนี่ยมีงานดีๆทำ แกก็จะได้มีเงินซื้อให้แม่กินบ้าง ถึงเวลานั้นเนี่ยแม่จะกินทุกอย่างที่แม่อยากกินเลย ลูกกินอีกคำหนึ่ง
ดา ยินดีด้วยนะที่สอบไปที่หนึ่งอ่ะ
นายก็ได้ตั้งที่สองอ่ะเก่งเหมือนกันนะ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วงนี้เธออารมณ์ไม่ค่อยดีเหรอ มีอะไรในใจหรือเปล่า หรือว่าพอจะมีอะไรทำให้เธอมีความสุขได้บ้างไหม ก็ฉันไม่ค่อยชอบเห็นคนเศร้านี่นะ
อืม ฉันชอบดอกไม้
ดอกไม้เหรอ ได้ดิรอแป๊บนะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ แต่ว่าที่ไปดูมาเนี่ยอันนี้สวยสุดแล้วนะ ให้
รีบหนีเร็วไปเร็ว
อะไรอะ
ไป แม่เมื่อกี้
ระดา
โอ๊ย
แกรู้อะไรไหมฉันทำงานหนักแทบตายเพื่อส่งเสียให้แกเรียนให้แกได้ดีแต่ดูสิ่งที่แกทำดินี่แกกำลังมีความรักอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะแม่หนูไม่ได้มีความรักเขาคือเพื่อนของหนูอะเขาแค่เห็นว่าหนู
พอได้แล้ว ฉันพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยแกเถียงฉันอย่างนั้นเหรอ แกจำไว้เลยนะ ต่อไปนี้ทุกวันเนี่ยฉันจะไปรับไปส่งแกที่มหาลัยทุกวัน แกจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปยุ่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องมีเวลาไปเหลวแหลที่ไหนอีก ไปกลับบ้าน
ผมรู้ป่ะ เมื่อวันก่อน แม่ระดามาโวยวายที่มหาลัยเว้ยขอให้ย้ายที่นั่งนั่งคนเดียว
ใช่เหรอวะ
เออมึงนั่งแบบนั้นไง
แม่ไปขอครูให้ลูกได้นั่งโต๊ะเดี่ยวแล้วนะ แบบนี้จะได้ไม่มีใครมาส่งผลกระทบต่อการเรียนลูกอีก
เอ้าไอเทน วันนี้ไม่คุยกับระดา คุยอะไรนะก็วันก่อนแม่มันมาด่าแม่กูบอกว่ากูไปทำให้ลูกเขาเกรดตกแม่กูก็เลยสั่งห้ามคุยกับระดาดิ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ที่อาจารย์เรียกคุณแม่มาวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพจิตใจของเด็กอะค่ะ อาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้ระดาน่าจะกดดันมากเกินไปนะคะคุณแม่
อาจารย์คะ นี่มันก็ช่วงสุดท้ายของปลายปีแล้ว มีเด็กคนไหนไม่กดดันบ้างคะ
อาจารย์เข้าใจค่ะ แต่ด้วยผลการเรียนของน้องระดาตอนนี้เนี่ยสามารถยื่นเข้าบริษัทระดับประเทศได้สบายๆเลยนะคะคุณแม่ แต่ด้วยเรื่องการเรียนของระดาเนี่ย อาจารย์อยากให้คุณแม่ยืดหยุ่นให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์คะ เรื่องความเป็นอยู่เนี่ยฉันมั่นใจนะคะ ว่าฉันดูแลลูกของฉันเป็นอย่างดี ไม่น่าจะมีปัญหาส